สบายดีสบายดีสวัสดีค่ะมินตาสาวเราลักต่างว้ค่ะมอนีมาอยู่สวนผักเนาะมาอยู่สวนผักมาเบิ่งผักมีผักกาดตอนนี้นะมีผักกาดมีแต่ผักกาดอย่างอื่นนะมันแห้งหมดแล้วเบืองหมักทัวปลูกตั้งแต่มินตาเมื่อบ้านหันก่อนมินตาเมื่อบานหันมัน มันกําลังเป็นหมากเนาะกําลังเป็นหมากหลังจากเมื่อบ้านโดนบมกทั่วเฮลมาละแล้วก็มันกัระดูห้อนแล้วเนาะมันกับโบงามละบ่นี้มันมันกัยังมีมีหมากแนอยู่เนาะแต่ว่าหมานบ่ลายแล้วบ่เนี้นี่ก็ได้กินอยู่นะพ่อได้กินอยู่พึ่งมาหอนได้สองมือมือน,นี้เนี่ยอันนี้มันกับเริ่มอ่อนมาละเนี่นงามๆเดี๋ยวมันตากับสีเก็บไป เก็บไปไว้ในตู้เย็นทาบบเก็บนะมันมันจะอ่อนมันจะแก่เนาะนี่ก็ผักกาดผักกาดอันนี้ก็กกอนมินตาเมื่อบานท่านมินตาสืเมาวานเนาะวานเกิดบักละลายเบิง่งพอหญ่ดึงเพิ่นสร้างดึงก็ดึงห้างแท้ให่ห้าง,างว่านเนาะนี่ทั้งนี้ก็ยังว่าท่านได้ดึงเถอะ่ท่านได้ลุกบ่ท่านได้ดอัน ืองใดที่มันทีันะเฮาจะโกให้มันห่างๆนะมันก็จะงามขึ้นเนาะผู้ชายเฮดบเป็นนี่เบิ่งเพิ่นดึงเพล่นโรคห้างกับห้างแท้ห้างว่าแล้วก็ส่วนมักแตงมักแตงนี่ก็บ่ดเรือละมดละมักแตงบ่ได้กินเลยก่อนที่มิ้นตาเมื่อหันมันก็ได้กินอยู่มิ้นตาก็เก็บเมื่ออยู่เนาะแต่ว่าเอาไปบ่ได้ลายเนาะตอนที่มิ้นตาเมื่อหันมันเป็นหมากไลลายอือ วันนี้มันปลูกไม้ปลูกไม้นี่บ่งามล่ะบนี้ปลูกบ่ออกบ่ค่อยออกปานใดแล้วสิสิลองปลูกอีกมึงอยู่ว่ามันจะได้กินบ่หัเนาะเบิ่งอันใบซาของเฮากะอันนั้นบ่ละบ่งามหรอกมันเป็นเปลี่ยนสีมาแล้วตอนวินตาเมือหัน่ะงามๆอ แอมิตาสิกับกองให้เบิงเนาะอันนี้เพื่อนปลูกตะไคร้่าซั่นมะเขือกับ,บ่บง,งามเบิงผักดิดผักดิดนะแก่บ่แล้วบ่ไ้กินจอยปลูกไว้กินอันนั้นก็ปลูกไว้กินในผักดิดบิง่งต้นผังใ่ๆนะเป็นดอกบดเลยบ่ไ้กินยังเมื่อบ้านบมีหยังกินนี่อันนี้ก็บักพริกกับ,บ่บง,งามแก่บ่มกพริกกับปลูกบ่ได้กินมันเป็นน้ำดินเนาะ เบืง้งผักบวัวกับบวัวใดแบ่งมาปลูกไม่เนาะตายบ่ล้วอันนี้ก็ได้เ <c oughs> บิ่งอันนี้นี่เมื่อไปเกือบเดือนเบิ่งอันนี้มันบวัวงามเลยอันนี้ดึงออกและลอกออกเลยนี่มันงำไปหอดเกือบเดือนนะน,นี่ บัวง,งามบัวได้เอาขี้ควายใส่บัวอาฟุ้นใส่เนาะหรือว่ามันเป็นน้ำอากาศแดดเนาะบม่ต้องจงดอกอันนี้นะเมืองผักชีวานออกไม่แต่นี่ต่อไปมันกะซีบัวง,งามแล้ะแหละมันแดดห่อนพะหอมเปรพหอมแป้นเอนะและก็มีอันผักนอกน้ำเบืองยาเ <c oughs> บืองอันนี้เป็นดอกบัเลย ันนี้ก็เดี๋ยวก็สิเอาอันขี้ควายมาใส่บ่รู้ว่าขี้ควายยังหรือบอ่นะบ่งามละ่ะตอนมีนตาเมื่อมีตาก็เก็บเนาะเก็บไปให้แตงโมงกินแต่ว่าเราบ่กินดอกเบิ่งอันนี้อันนี้พ่อใหญ่ตัดออกนะอันนี้ก็งาม,งามอ้อโเบิ่งต้นใบมะกรูดงามๆตอนมีนตาเมือยังบ่ทันสูงบัดน,นี้เบิง่งมกนาวก็เป็นมากบ,บ่ดีปานด๋ บุกบาได้กินแล้วแหละอากาศมันฮอนละนี่พัก,กาศนะอากาศมันฮอนแบบึกบิกผกของเขานะยังซ้ำเก่าอยู่เมืองต้นนี้บม่ได้กินดอกอันนี้นะไม่ได้กินอันนี้ดินบางามมันเป็นน้ำดินถ้าดินงามมันก็งามอยู่ดอกแรืว่ามันแดดฮอน ทั้งแดดทั้งดินบางามันเป็นดินอันมักหินฮนะนี่นี่อันนี้ว่าปลูกว่าเอาไว้กินบ่ได้กินจ่อยเมื่อบ้านโดนโพดนี่ผักกาดเนี่ยสื่อกระดูกหมูมาอันแก่งจืดก่แก่งกระดูกหมูเนาะแกง่งวันบ้านที่เราเคยกินนั่นละอันนี้ลกมาได้ลายอยู่ดีนี่อันนี้อันนี้มันน่านเป็นดอกตัวนี้นะแต่จะสื่อตัวที่มันน่านเป็นดอก เมักทัวสิเก็บไปไว้ตู้เย็นก่อนอันนี้มันมันสีอ่อนเหรอเก็บตอนนี้แล้วนะเอาไว้ตู้เย็นเห็นอยู่ในตู้เย็นก็นยังมีอยู่แต่ว่าเก็บไว้บ่าแห้มันแกเห็นพญ่เก็บไปไว้มันแกตัวที่มันแห่งแห่งจังซีนะ่ะเป็นทุงน่งบ่ะเอาไว้หอยไว้อันแห้นบกละลาย ทัวเมื่อบ้านโดนลายบ่ได้กินจ่อยกับพ่อยังยังพอมีอยู่ให้กินอยู่เนี่ยบ้านนี่ก็มีอย่างเลยซื้อเอาอย่างเดียวหแห่งเมอร์้รเดนเบง่งทัวนี่ดินมันเป็นดินดินบากหินมันเป็นดินทุ่มนะดินทุ่ม โอ้ได้มัดหนึ่งพอนะเอามาพัดเพ็ดก็ได้พัดเพ็ดก็ได้ไงงามๆเหงหมดแล้วบ้างอันนี้โอ้ยมือก็ไดายอ,อันนี้ต้นนี้ใหญ่มันแกนแล้วบ่อน,น่อ่อนละอ่อนแล้ว,ออลวถามันอ่อนแล้วมันบ่แเสบนะ ปลาทัวนี่มันตองอันแข็งนะแข็งเนาะแข็งแข็งนี่นี่ก็อ่อนแล้วนี่อ่อนแล้วโอ้นี่แห้งหมดเลยมมเมื่อมะเขือกันดูมีมะเขือโอ้โหมงามเนาะนเป็นยังไงบ้งโม,มงามจยากาหน่อยเป็นหมากกับหมากโบราณนี่นี่หมากลายอยู่นี่ แกถิ่มเมื่อเลยนี่ก็ได้นี่ก็เพิ่งอยู่ผู้เดียวกินพ่ท่านเก็บเก็บเลยแกกับเก็บลองเก็บไปไว้บางม่งามไม่งามไม่งามมางหน่วยนี่แกละน,นี่บางส่งนี่ไดซีหน่วย บัานย่าบ่มีหันเดือดเอเอาซื้อเอาบัานย่ามีแล้วกินบ่ทันเหมือนจังซีแหละเนี่ยนี่กันนวยปักใหญ่งแก่บดอันนีม silently, ม aky, ้มังซงบั milk, นานย่าบ่มีแล้วซื้อเอาซื้อเอาบัานย่ามีแล้วกินบ่ทันกันแนวนี้แล้วเนาะได้หาหน่วยเบิ่งอันหมักฮุงหมักฮุงก็เป็นมากดี่ดีนี่อ๋อ เธอเป็นมากดีครับอยู่บ้านกับบ่มีม่บางฮงอยากกินตําำฮงกับบุมมีมับหงฮงตํามีได้ปีนี่แหละที่ได้กินนะเป็นมากนะปลูกบักหลายๆรอบแต่ว่ามันบ่ได้กินมากจักเ่อมีแต่ปีนี่อันนี้มันออกเองเนาะเฮากินได้แล้ว่าวานนะมันออกมันเกิดนะน,นี่ภูข้าวนี่ภู้ข้าวกัยังงามเคยเกา่านี่ผักดีดข่อยนี่ปลูกมาบ่ได้กินซ้าแกมาแล้ว แกมดแล้วเริ่มปลูกไม่ได้แล้วแหละบัดนี้มึงมะเขือนี่อันนี้หมอกพี่กคยซื้อมาปลูกว่าท่านได้ปลูกเมื่อบานก่อนโมงามเหรอสิหาหม่องปลูกร่องบึงว่ามันจะได้กินบ่เนาะเสียมาปลูกไว้เซออันต้นมะเขอนี่แหละแต่นี่ต่อไปปลูกไม่ได้กินแล้ว มันแดดห่อนมือมักแตงขีล้ลายขี้ลายต้นนี้ก็บอ,อกต้นนี้ออกสองต้นอันนี้ก็สองต้นพ่อใหญ่เราเห็นงานอยู่ในห้องปุนโอ้ยขออภัยเอาเนิ้วกลางจีจะมาปุ่นอยู่ทางน่้สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีก็เนาะซื้อเละก,กับบถึกเนาะซื้อหกสี่มันออกหกสามโอ้ย เลขหนาค่ะสองสองสี่ศูนย์เลขหนาซื้อสองสี่ศูนย์มันออกสองสี่หนึ่งโอ้ยสุยไม่ได้สยุยเมื่อเนี่ยสู้ต่อไปสู้เล็กเล่าต่อรุนเล็กเล่าต่อเนาะ,ะผู้ใดถือก,ก็คอมเมนต์มาบอกได้เนาะถ้าผู้ใดมานกอะมานไปแต่ว่าเข้าโบามานเข้ามานบกถือเนาะ เอาไว้สัมมี่กันเนาะเจอกันคลิปนาพอกันคลิปไม่เด้อได้มาคืออหานุ้ยละกะได้มาทั่วเน่ากับนึงนี่ได้มหาหมทั่วเน่ากับน,นึงเอาคลิปนี้ก็คงเอาไว้สัมมี่เจอกันคลิปนาพอกันคลิปไม่เด้อมื้อนี้ขอเกา่าซัมคำว่าสบายดีสบายดี